สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ อ่าวันนี้อาจมีเสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับอันนี้ ผม นำพระนะฮะ มาไลฟ์สดในสวนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับพอดีวันนี้มา เพิ่งกลับมาจากอ่าประเทศลาวนะฮะข้ามฝั่งประเทศลาวมาเมื่อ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 วาน แล้วก็เดินทางกลับมาจังหวัดพิจิตร อ่าเมื่อเมื่อวานตอนเช้านะฮะมาถึงก็ ค่ำนะฮะก็พอได้ พระติดไม้ติดมือบ้างนะฮะบวกกับเมื่อเช้าไปเดินตลาดพระด้วยนะฮะตอนนี้ก็มันจะเป็นบรรยากาศในสวนนะฮะในสวนของจังหวัดพิจิตรนะฮะผมปลูกทุเรียนนะฮะปลูกทุเรียนได้กินนะแล้วก็ เสียง พ่อกำลังตัดหญ้าอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำในบ่อปลาให้เป็นสีฟ้านะฮะมือก็จะเป็นสีฟ้าเลย นะ เปลี่ยนน้ำ ด้วยสารน้ำทะเลนะฮะอย่างที่ร้านกาแฟทั่วไปที่เขาทำกันนะคือที่ทำเป็นสวยงามนะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับจะมาบอกกฎกติกานะฮะสำหรับการซื้อขายพระเครื่องสำหรับเพชรพิจิตรนะฮะ <coughs> ผมพยายามจะบอกเสมอนะครับ ว่าซื้อพระเนี่ยซื้อพระในราคาที่ท่านซื้อได้นะซื้อซื้อในราคาที่สบายกระเป๋านะฮะพระของผมเนี่ย อ่าแต่ละชุดเนี่ย ผมให้ทุกท่านมองเองดูเองนะครับผมถ้าเป็น อ่าพระหลวงพ่อเงินอ่าพระหลวงพ่อเงินหรือว่าเป็นพระที่ผมถนัดอย่างเงี้ยก็คุยกันได้นะครับผมกฎเกณฑ์มีมีมีทุกอย่างนะฮะ ผมเล่นพระไม่เคยเอาเปรียบใครอยู่แล้วนะครับผมพูดคุยง่ายนะครับพูดคุยด้วยสบายใจนะฮะ อ่าแล้วขอประทานโทษจริงๆนะครับสำหรับคนที่ทักมาในช่วงที่ผมไม่ได้ลงพระและผมไม่ได้ตอบอันนี้ขอโทษจริงนะเนื่องจากว่าผมเนี่ย อ่าถ้าผมไม่ได้ลงคลิป สักประมาณสองวันสามวันเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พกโทรศัพท์นะครับไม่ค่อยได้พกโทรศัพท์บวกกับสัญญาณมือถือถ้าถ้าออกจากบ้านแล้วไม่มี ไวไฟ แล้วเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะฮะก็จะเป็นการอ่ารับสายโทรรับสายโทรเข้ามานะฮะศูนย์ เก้า ห้านะสี่ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า แปดโทรได้เลยนะฮะโทรได้เลยแต่ อ่าขอนิดนึงคือถ้าช่วงระยะเวลาประมาณห้าทุ่มไปแล้วเนี่ยอ่า ไม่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 ต้องส่งอะไรมานะฮะเอาไว้เอาไว้ในช่วงของเช้าเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมพักผ่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยนอนนอนเร็วนะแล้วก็ ตื่นเช้านะฮะผมจะตื่น ตีสี่ตีห้าเนี่ยทักได้แล้วตีสี่ตีห้าเนี่ยทักผมได้แล้วอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระกันเลยนะฮะ อ่ะเริ่มจากองค์แรกนะครับพระชุดนี้มีศัตรูนะฮะก็จะมี อ่าใช่มีศัตรูนะมีมีศัตรู เริ่มจากสิงห์ก่อนนะฮะ อ่าเริ่มจากอ่า หนุมานนะลูกพระพายตายไม่เป็นอันนี้เป็นงาแกะนะฮะเป็นงาแกะนะเป็นงาแกะ อันนี้มีจานนะผมนะอ่ามีจาน แสงไฟสองดวงนะฮะผมก็ค่อนข้างที่จะ สว่างอยู่นะเพราะผมใช้หลอดไฟร้อยนะเพราะว่า ถ้าอยู่ในบ้านก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะตอนนี้อยู่ในในสวนนะต่อไปก็คงจะเป็นบรรยากาศในสวนบ่อยขึ้นนะครับผมถ้าเป็นในบ้านเสียงก็จะก้องนิดนึงนะฮะ อ่านี่เป็นงานะครับผมนะเอาไปไม่ใช่งามาคืนได้เลยนะฮะ อ่า อ่าช่วงนี้พยายามจะกลับมามาไลฟ์ทุกวันนะพี่นะห่างหายไปนานจริงนะเพราะผมเดินทางข้ามประเทศลาวนะฮะอ่าอันนี้ นางกวัก หลวงพ่ออิ่มนะ อ่ามีจานนะครับมีจานมีจานอันนี้ไม่ได้ถ่ายสตูไว้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปสดให้นะ อ่าถูกบ้างแพงบ้างไม่ว่ากันนะครับพี่นะถูกบ้างแพงบ้างไม่ว่ากันเพราะว่าผมขายผ้าเนี่ยผมขายตามราคาทุนนะต้นทุนนะผมบวกบวกนิดหน่อยนะฮะขายได้ก็ขายนะฮะอ่าอันนี้เขี้ยวนะนี่เป็นปลายเขี้ยวนะฮะปลายเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ อ่า ดูนะฮะ เขี้ยวเขี้ยวเสือเนี่ยเวลาเล็กๆแบบนี้แกะยากนะฮะแกะยาก อ่ามีจานครบนะฮะมีจานครบนะชัดเจนนะฮะ อ่า เครื่องรางพระรอโบราณนะหรือว่าเป็นพระเก่าๆนะผมจะชอบหน่อยนะฮะ อ่าดูนะฮะ อันนี้เป็น เป็นอ่าเรียกว่า อ่า พระ ผงปากน้ำนะฮะอันนี้เคลือบแลกเกอร์ไว้นะฮะอันนี้ยัง อันนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับอันนี้ยังสวยอยู่นะฮะอันนี้ยังสวยอยู่ อ่า แลกเกอร์เหลืองนะฮะแลกเกอร์เหลือง ต่อไปเป็น อันนี้อะไรอันนี้เป็นไก่ หางห้าเส้นนะฮะหลวงพ่อปานนะอุดอยู่นะพี่นะอุดอุดอยู่นะ นิ้วมือผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะที่ผมเปลี่ยนสีสีน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัพ อัพโหลดอ่าบรรยากาศในสวนนะฮะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมนะ อ่า นี่นะฮะ อ่า ยันเยินครบนะคียงคียุงมาเต็มนะครับ อ่า ไม่แพงนะอ่ะ อันนี้เลยเป็นไฮไลท์ของผมนะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อคงนะวัดวังสับปะรดนะอ้าปาก เสือตัวนี้คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้มาแล้วนะมีจานครบหมดนะครับนะมีจานครบหมด นะมีจานครบหมด หลวงพ่อคงนะวัดวังสับปะรดนะ ใหญ่ที่สุดในบรรดาเขี้ยวเสือที่ผมได้เลยนะครับชิ้นนี้นะใหญ่ที่สุดนะฮะดูดิเขี้ยวเหลือขนาดไหนถึงเอาห่างพัน สามชั้นสี่ชั้นได้เลยนะฮะอ่า เก่าๆเลยนะฮะเก่าๆ อ่าสวยๆกันเลยนะฮะ อ่า ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อ่าสมเด็จพิมพ์ใหญ่เก่าจี๊ดเลยนะอันนี้นะ ดูดูดูนะฮะ ซื้อในราคาที่ท่านไหวนะครับผมเปิดเท่าไรท่านไหวราคาเท่าไรท่านสวนมาเลยนะพี่นะราคาผมขายได้ผมขายนะมันถูกบ้างแพงบ้างนะครับพี่นะเพราะมันแล้วแต่ต้นทุนนะฮะ ถ้าใครดูคลิปนะว่าผม ไปประเทศลาวมานะอ่าคลิปล่าสุดก็คือพระที่ว่าเป็นกองกองนะเป็นพระของอาจารย์แอมนะฮะผมผมก็ถ่ายมาให้ได้ดูนะครับ อาจารย์แอมก็ ให้มาบ้างนะครับผมพอได้ติดไม้ติดมือกลับมานะครับอ่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ อ่า อันนี้เป็นสิงห์นะฮะสิงห์สิงห์งานะอันนี้อยู่นานแล้วอันนี้อยู่นานแล้ว ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะไม่หักไม่ซ่อมไม่หักไม่ซ่อมนะฮะ อ่า ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะ งาแกะนะฮะไม่หักไม่ซ่อมนะถ้า ถ้าถ้าไม่เป็นอย่างที่ผมบอกนะเอามาคืนได้นะครับถ้าถ้าหักถ้าซ่อมตรงไหนนะบอกได้เลยนะฮะ อ่ะ มหามงคลโสรสนะครับมหามงคลโสรสนี่หาค่อนข้างที่จะยากนะฮะ อ่าให้ดูให้ดูไป นะอันนี้ถ่ายสตูไว้ให้แล้วนะ อืม รักแดงๆเลยนะพี่นะรักแดงๆนะ รักสมัยก่อนนะพี่นะรักสมัยก่อนนี่จะเป็นรักแดงนะตะกรุด มหามงคลโสรสนะครับผมนะฮะ อ่า ต่อไปนะฮะเป็น เหรียญนะฮะเหรียญหล่อหน้าเสือนะฮะ หลวงพ่อน้อยนะหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อน้อยอ่าพระ ของ นครปฐมนะวัดธรรมศาลานะครับผมอันนี้เป็นสุดยอดเหรียญนะครับ นะ อ่าอันนี้คือเป็นการหล่อโบราณนะจะมีเบ้าประกบแล้วก็แต่งบุ้งแต่งสบายสมัยก่อนนะฮะอ่าอันนี้เป็นสองด้านนะ จุดที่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 ทำให้ผมผมเช่ามานะพี่นะก็คือ พระเนี่ย มีแต่เม็ดแร่นะเม็ดแร่ทั่วองค์เลยนะพี่นะเม็ดแร่ทั่วองค์เลย แล้วเนื้อโลหะเหลืองอมเขียวนะดูนะฮะดูดูดู นะ ก็เป็นเก็บเก็บงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ นะเก็บงานที่ค่อนข้างจะดีถ้าถ้าถ้า ถ้าเป็นงานทั่วๆไปหรือเป็นงานตามตลาดอ่ะผมผมจะไม่ค่อยเห็นพระในลักษณะที่แบบนี้นะซึ่งยังมีความคมชัดอยู่นะฮะ แล้วก็จะเป็นการหล่อแบบเนี้ยถ้าใครเข้าใจนะพระหล่อนะพี่นะถ้าเห็นถ้าเห็นองค์เนี้ยจะรู้สึกเหมือนผมเลยครับว่ามีความแตกต่างนะว่ามีความแตกต่างจริงๆนะครับ นะสองหน้านะสองหน้านี่หายากนะพี่นะปกติว่าเราจะเห็นหน้าเดียวแล้วก็ ข้างหลังเป็นยันนะครับผม นะ พระแบบนี้ฟอร์มนี้นะผมว่า หาไม่ง่ายแล้วนะหาไม่ง่ายแล้วนะอ่ะโอเคนะฮะ อ่ะ ต่อไปเป็น อ่าหน้ากระบี่นะหน้ากระบี่ เก่าบึกเลยนะฮะเก่าเก่านะ อันนี้นะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะแต่มีมีมีอ่ะมีจานเหมือนกันนะ อ่าโอเคนะ อ่า สวยๆเลยล่ำๆเลยศิลปะ นะ สวยนะ พระน้อยหน่อยนะครับผมพระน้อยหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็ อ่าตามผลงานครับตามผลงานอยู่นะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เดินสักเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยได้เดินสักเท่าไหร่ก็หลังจากที่กลับมาจากประเทศลาวนะคือก็ไปหา อ่าคุณลูกค้านะครับที่ที่ที่มีความสนิทสนมกันนะฮะก็ไปหามาก็ อ่าท่านก็มอบ มอบของติดไม้ติดมือนะก็แล้วก็พระบางส่วนนะก็ก็เป็นของท่านนะครับแล้วก็ได้ได้ ได้อันนี้มานะอันนี้ เป็นด้ามงานะซ่อมแล้วนะซ่อมแล้วตอนแรก อ้าเลยนะตอนแรกอ้าเลย นะ อันนี้ก็จะเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมเอาเก็บเป็นที่ระลึกนะฮะ ผมพยายามบอกทุกคนเลยนะครับว่า มีดนะฮะ เป็นแปดซังนะเป็นแปดซัง แล้วหุ้มด้วยเงินนะครับเป็นแปดซังแล้วหุ้มด้วยเงินนะฮะ นะตัวจบแบบนี้จะต้องเป็นตัวจบที่สวยงามนะฮะ อ่ามีดเล่มนี้ไม่ต้องถามราคานะครับผมนะเพราะว่า อ่าเป็นการเหมือนเป็นการแลกกันนะครับระหว่างผมกับอาจารย์แอมนะแลกกันมานะครับผมอ่ะ สำหรับใครที่สนใจพระชุดนี้นะฮะก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมนะทักทายเข้ามาได้พูดคุยกับผมเพชรพิจิตรได้นะครับ อ่าแล้วผมก็สัญญาครับกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมพยายามจะจะมาให้บ่อยขึ้นนะจะมาให้บ่อยขึ้นนะครับสำหรับพระที่ผมจะนำมาให้ความรู้กับทุกๆท่านเนี่ยตอนนี้ก็คืออ่าเริ่มจะเยอะแล้วนะฮะก็คือผมก็ อ่าถ้าผมเข้าไปในห้างนะผมก็จะพยายาม พยายามออกงานไม่บ่อยนะคือตอนนี้มันติดอยู่ในสวนก็ก็อยากจะเข้าไปในห้างแล้วก็เดี๋ยวก็ อาจจะไลฟ์สดในห้างให้ดูเลยนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ตู้ทำหน้าที่ในหน้าตู้นั้นเป็นยังไงบรรยากาศการรับซื้อการรับขายเป็นยังไงนะฮะ อ่าสำหรับใครที่สนใจพระชุดนี้นะครับติดต่อผมเพชรพิจิตรได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ